อันนี้มันขี่รถผ่านมาเนาะขี่รถผ่านมาก็ลเลยมาเห็นขวายกินน้ำพอ่อ,อไม่ออกเอย,ยนว่ากินหอดภาพบรรยากาศเนาะนี่แม่นว่าสีไล่ควายลงกินน้ำเนาะผ่านมาแล้วเห็น ันเป็นเบอร์น,เนะเนมืเ่อมันจะไล่สดประกอบข้างเน่ได้รามันเน่เมึงเอาเล่เ,เล่าเลาอาบน้ำตามสบายรถมีต้องรังไอ้ตัวเล่อยทุกขงง์เขางมจอนตัวมันเนมบึงฮะขี้เสีอหลักกินเองเนาะโอดเลยได้นี่ อัวสาพก็เต็มเนี่ยผูอืมมันมาอาบนำ้ำเงินว่าสุมเหาขี่รถที่ขึ้นมาบ้านดอนซาดนะมาแจกเครื่องนั่นแหละมาเมื่อนมาแจกเครื่องขอโทษขอไผ่อะไรมาอัย่างครูเพื่อนจิมาแต่สวรรค์มาทาวายอันดอกไผ่ขเขาก็เลยขึ้นมามันหาโฮมนะเพื่นนอนเนาะเขาขี่รถที่ขึ้นมาพองไม่ออกเลยมาก็สนมานิ่ข่ม ตอนนี้น้องอื่นเพิ่งจะยืมานำยืดดรอดแต่ว่ามีรถีบมีพอ,อกันเนาะรถีบจะเพิ่นเพลมาแล้วก็เลยว่ามาสองคนก็นเลยผ่านมาคือสีเฮาบ้านดอนซาดนี่แหละอยูเทิรโคโนี่พอเราเห็นขวายเนาะอันนี้ตะเลียตะแก่งไม่รู้อ๋อถือนะตะเลียเออตะเลียตะเลียเ,ยเ,ยเยอาเพาวา่วาเมื่อดูแมนเพิ่นเนี่ะตเลียฮะ เออทางอเอาเดอพงไม่ออกชาวบ้านเขาไม่เป็นเนาะว่าชาวบ้านเอ,อินขวายเนาะันนี้แต่บ้านจุลัดพนเอ,อิญนี่คือกันเจ้าเอ,อินมานเลยก็ควายบอสเตเลี้ยแต่ว่าดังไม่ได้เนาะองไม่ออกถ้าว่าดังแล้วมันสีพิษพลาดเนาะเสียงเสียงนี่คือกันเนาะต้องมาค่อยอันนี้ค่ำแล้วนี่ประมาณหกโมงแล้วตอนนี้แต่ก้าวซีไม่มีใครก็สีเงียบแบบนี้นะ อันนี้เพิ่งจะมีไผ่ผ้าแล้วตอนนี้กัะคักอยู่เนาะทางวัตรก็มีไผ่ผ้าแล้วจุรัดงโงนี่ได้เอินหน่อยเลยตะแก่งตะแกง,แกงคนเดียวนั่นน่ะขนนะ่ะกล้วยกล้วยมาเห็นพระซ่าเจ้านามือนีิเห็นพระซ่านจุลัดก็เออมันเป็นท่อเป็นท่อข้าวท่อเสื้อบ่มันเป็นเอง มันไล่ออกมานี่บ่มันไล่ออามานี่แหละไปบจูต้นอมไปเบิ่งไปสิออาได้พากันเลยดีเเพิ่นมาเลยพอดีพอดีสิพากันย่างไปเบิ่งน้ำสร้างเนาะมากับเจ้าน้อยหอดบ้านดอดสาดแล้วสบายดีพอแม่ออกุกคนทุกทานสบายดีแน่สัมปทานะ sang ở thằng quả thằng đống rồi đấy, mình cả xíp hạt cành nhang phải bơng nhá, mình cả sẽ nhang phải nhá, phải gấp Jokey Deer này này, má má, mình dễ hẹn nay nhá, anh bảo, mình phải gấp Jokey Deer bảo mày học, nèm mà đú, nèm mà con, ống, bảo hơi nèm mà, hơi tội nhá. กับเจ้าน้อยนะเพื่อนสิพาไปเบิ่งนะเขาก็เลยสิย่างไปเบิ่งด้วกันอ๋อขกดลายบรรยากาศยนาำนแรงๆพองไม่ออกเลยอยู่บ้านดอนซาดเนาะนี่แหละบ้านเฮินเพื่อนกันเขาก็ซีเอพันพาย่างไปพู้โเพื่อนย่างก่อนจุรัดเนาะเขาไปตำลังเพื่อนนี่เรามีหูถังเนาะมาหาแก้วเพื่อนนี่เพื่อนก็ต้องพาเขาไปไปเพาพาย่างขจง จดวเจ้าเด็กไปตั้งน้ำกินตั้งไปเจออยู่ภายนยี่ธรรมดาห่้อน้องของไม่ออกบรรยากาศยามเร่งแรงที่จุน้อยเพื่อนมาไก่ได้ว่าสันไก่เน้อเลกกิโลที่เพื่อนมาเบิง้งตั้งเต็มตะเลเครบับผมมาสมรินท์ค่มสมรินท์คอมพิวเตอร์อันนี้เพื่อนมีน้องสะออยู่นี่ น้องซาไม่ออกเพิ่นนี้เนาะน้ำมีแห้งว่าจะละน้ำซางอันน้องซา,า,า,านี่น้องซานี่น้ำมีแห้งบอกโอ้สงสัยเลิกมันเลิกบอกอยู่นี่นี่เลิอกนี่นี่เนาะเขาอาบน้ำตีนี่เอออาศัยว่าน้ำอาบนะออกไม่ออกโลแคมแคมบ้านนี่แหละหักอะไร hả? Huh? Là... Phải không? Vào được không? được hò được vào được Vào được hò được hò được hò đi Ồ được hò được hò chú ngồi ตกใจแล้วน้อยเนาะมาแตน่าอาบอเออเออมาแต่หน่าเอ,อ้ยไปบังน้ำสร้างนี่นะมาแต่หน่าเนาะเขาก็เห็นนะก็ได้ถามเพิ่นไปกับสมัยน,น้อยเก้าโอ้ยแหละย่างไปจากสีเคอจากสีไก่พอแด้ะโอ้สีหอดเจ้าน่ะค่อยอย่างจนร่อยคา ว่าสีหอดเจ้านะ่ะค่อยย่างจุง่งลอยค้าเลยค่อยว่าทางเขาเค่อยย่างตัวขี่รถที่บีเนาะโอ้ยแม่สัตว์เจ้ามีเคยขี่รถทีปป่บีบป่าวนาะพอไม่ออกเพิ่นเคยขี่แต่อยู่ถังแหละมาทางอันนี้เขาไม่ได้ขี่รถที่บีเดี๋ยวขโมยขี่ขบแบบนี้แหล,ละทรมานทรมานก้นเมนั่ากับลูกเมนั่ากับย่างด้วยอ่านทางก้นก็เอาเปิ่ง เฮ้ยวนฝนดจ้าเงินว่าเป็นยาขี้รถที่มากระห้อก็นจนหักไม่ได้ยอมนะจอยเนาะเอาไปน,นี้เอาให้มันหักเลยเด้ออันรถทีมขันเนี่ยเด้อครับให้มันหักหมันแอวมันเนี่ยจูจ่ๆต้นหอมมินี่ไปของเฮโรดหย,ย,ย่างนะองโอ้จะยุดก่อนด้วยต้นหอมยุดยุดยุดปีนหน้าไปพุ่นแหละ ยุดยุดซื้อๆนี่ยืนยืนกองปินหนา้าไปพ่นเจาา้าฮะเออเบิ่งแน่ตีนกับเกิบวันนี้ไ <c> ป <oughs> ย,ย่างก็ไม่ถ่ายเลาววันนี้ขอ,อยาแล้วขอยาถ่ออยายแล้วไ้ยเบิ่งตีนกับเกิบเพื่ <c oughs> อนนะหัวระบาดอีเออน้ <c oughs> นำมันลงมานี่เนาะม <c oughs> ันเป็นซ้ายห้อยเลยนี่ <c oughs> นี่นะ าพาออ่องไม่ออกมาเบิงน้ำสร้างเนาะที่ว่าทุกคนได้มาตักกินตอนจังมงนี่เขามาตักนี่ตอนจังมงพ่ออ,อไม่ออกเพิ่นมาตักเอาเชื่อคือไม่เห็นโมงเออเขามาตักน้ำนีได้เอยจะเห็นตอนเพิ่นมาตักเอาได้เนาะไม,ม่มีคนมาอาบตี้อยู่นี่<อ>มันไล่ออกมาต่เชื่อนี่กวะวะเออกินบ่ เอออย่าไปเย็บคืนเด้อนขนมกินเด้อข้าวอ้อข้าวอ้อไม่ข้าวอ้ออกีกขึ้นขาตักมา,าออกมเออนี่ตะกีน้ำซาก็มันอ้อบอ่บอป่อยู่เนี่ยอ่อาอยามนี้มันอ้อยามนี้มันอ้อตั้งแต่ยามพ้นเนี่ยตั้งแต่าายามพลมันก็น้ำมันก็ไล่ธรรมดาเหมือนบมอเออโอ้แสดงว่าบ้านเพิ่นก็นยังมีน้ำน้ำอ้บอบ่อน้ำอันนี้เลยจะเย็บคืนเด้อ เงินแบบกี้เยอร์กิตีน่ะมันตกนะมันอ่อนแต่คุ้มนี่เลยเนาะเอออ่ะเนี่ยบอเนี่ยอเ่าไปจริงคือมันจะเคลื่อนหรือเนาะก็ก็สร้างกุฏาเขาบุเรนี่สร้างกุฏาอยู่บ้านนี่มีป่าเลยไล่อยู่ตลอดสี่สิบโมงเอาใบไม้มาดูเฮ้ยมาซีมมึงดูอ่าโอซายข่าก็ดีเปล่ะอยากลองเบิ่งเอาลองน่อยไห น่าจะเป็ดเนาะเหตุใดกันด to ้วยถ้าแบบว่ามาแต่นามาแต่เพื่อนอี่ก็แวะกินอยู่นี่เมืนวะแย่ตักเอาแวะกินแล้วก็เมื้อเนาะเย็นชิ้วผัดเลยเพื่นนั่นน่ะน่าจะคมมาะไหมน่าจะคมอ่ะเป็นน่าจะขมอะไรกันเ้ยกินอีกเดือนอีืดแล้ว มัน,ออน,ม,นมันกะแซบอยู่นน,น้ำมาเนาะโอ้ไม่ได้มันง่ายกว่าเนาะ,ะน่น่นหายมันไลยอย่ออกเลยเลยอะ <c oughs> อยู่ว่าได้ผ่าพอออกไม่ออกมาเบิ่งน้ำสร้างกับสีประมาณนี้แหละพอออกไม่ออก เบ่งน้ำซางแล้วจุบ้างก็จะได้กลับมือเนาะกลับมือวัดอันนี้ได้แม่นเพื่อจุลัดนี่ข้างนี้ไ <No. S 1> ปย่างเบ่งไปย่างไปทางนี้ก็คือน้อพุ่มนะเออไปไปไป,ไปเลยไปย่างไปเลดมีย่างน้องเมันไก่นาะพาค่อยย่างเบ่งเลดกับซัมมานินขมเนี่ยซัมมานินขมมาถลำมานเนาะพออไม่ออกหนึ่งวันนะ <No. S 1> เออมันไล่มาแต่บอนเราก,กินน้ำเอาเบิ่งน้ำนะบอ <No. S 1> โอ้คักว่ะ อกากอะไรเนีออกก่ยออต้นน้ำกับบางทีมันก็ไปกินคือกันเขาว่าเห็นหัวตีนไหมเนาะเออแต่น้ำมันน่าจะเป็นน้ำคือว่าได้มันมีต้นไม้อยู่นะพอไม่ออกมันสิมีต้นไม้อยู่ตรงนี้พอไม่ออก็จะเมื่อมาตักมั้ย Uh. cốc hay hay nè cốp bà qua nè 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 luôn nè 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 không? Mẹ nè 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 kín nè nè ไม่มีพักขี้สม้มนางคมเหอเ้ยตัวนี้ตัวนี้พ่แขยงเขากินนอตัวนี้นอตัวนี้ก็ไม่มีน่าจะมีเขตร้ายเนาะกลางคืนคือแต่ก้านี่มาบ้านนี่ให้เลยให้เยื่อเมือแต่แล้วเลววยอือม,มาเล่งโงเล่งก่อยเนี่ย,อ,ยอือบอสอยู่หูอยู่ทำผนะ้าเน่ยแต่ข่าวคนยังน้อยนี่คอยคอยจะม,มานำคอยจะม,มานำาพอเท่าอกคอยมาอลไรคอยเยื่อเมือบ้า ให้หาแนวบึงหอยตีนรถไทยอะไรว่าเขาสิมาเอาเขามีมาเอาเขาป้าประมาณทิศหนึ่งนี่แหละโอ้ยว่ะมีมือจักเตอร์เลยแต่นั้นเลยลาบเลยมาลิงควายเลยเนาะเออปะ่ะมือเอาก็ได้ย่างเอาเสือทางพี่กันได้ไดไดไหรือวะโอ้ยนี่เดียวมันกลายแล้วตีโอ้ยนี่ <S 2> <S 2> เออไป เออเออเก็บเอาไหมเก็บเอาเมื่อเฮิรจุปันหอมนะเก็บเอาดูยึเถิงบ่ะยูนนี่ก็มี <c oughs> ลองเอาลองเอาจากกลับหอมก็ดีคือกันเน๊อันนี้เก็บพักขันยังไปหอมเนะเาะเพื่อว่ามีกินพักขันยังหอมๆนะพอออไม่ออกนี่แหละอาจุบ,บ้างกสีได้จบคลิปไว้เพียงสำนี้เด้พอออกไม่ออกกลไปต่อกันคลิปหน้าเนาะว่าสีเห็ดเพ่ปเลยกสีเอาภาพบรรยากาศมาให้เบิึงนะ สมฮากาได้ขี่รถที่มาแต่ตะแล้วจนหอดบ้านตอนซาดเนาะในระยะทางกประมาณอยู่8กิโลเมตรประมาณนี้ของแม่ออกเนาะ,ะอ่ะกาสีได้จบใบเพลงซำนี้ขอโมกเขบเจอเดอท้ทีตีตามภาพสมเบิงกาเขาบุญคำบุญสู่อยู่ดีมีแหงอนุมันควนยืนตลอดปีตลอดไปเด้อโอ้ยหมอลำมาแต่เช้านาะสิน่ะอ้อยอ้อยมอลำวันนี่ มอลัมมาเตนาบ้ามอลัมนี่โอ้คาคาลี